สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกในเรื่องของถ้าอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะ ต้องสอบอะไรบ้างนะคะ เชื่อว่าความฝันในการเป็นทหารเนี่ยหลายคนมีความฝันเนาะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ไม่รู้ว่าต้องสอบอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราอยากจะไปเป็นนายร้อย หรือว่าอยากจะไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเราต้องสอบอะไรบ้างเนาะ อันนี้นะคะเป็นตารางการรับสมัครของปี 63 นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาได้เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์เนาะ ถ้าน้องๆคนไหนอาจจะสมัครไปแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวจะสอบนะ ก็เดี๋ยววันนี้มาฟังกันว่าข้อสอบเนี่ยเขาจะออกวิชาอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วครับ สมัครไม่ทันแล้วนะคะ ก็เป็นดูฟังไว้เป็นแนวทางเผื่อเอาไว้ในปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปก็ได้นะคะ ในเรื่องของการสมัครนายร้อยเนาะ ถ้าให้เลือกสมัครนะคะ ระหว่างนายร้อยกับนายสิบนะ ถ้าน้องๆอายุไม่เกินที่จะเข้าสมัครเป็นนายร้อยอะค่ะ อยากที่จะให้ลองสมัครสอบนายร้อยก่อนเนาะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ค่อยไปสอบนายสิบนะคะ เพราะถ้าเราพูดถึงความก้าวหน้าเนี่ย ระหว่างนายสิบทหารกับนายร้อยเนี่ย การที่เราเป็นสอบได้โรงเรียนเตรียมทหารนะคะ จะมีความก้าวหน้ามากกว่าการที่เป็นนักเรียนนายสิบเนาะ ถามว่าใน10ก้าวหน้าไหมก็ก้าวหน้า แต่ว่าพอเราจบมาเนี่ยมันต้องสอบเพื่อที่จะทำให้เป็นนายร้อยอีกนะ แต่ถ้าเราเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ พอเราจบออกมาปุ๊บยศที่เราจะได้เลยก็คือจะเป็นนายร้อยเลยเนาะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่าต้องสอบอะไรบ้างนะ นายร้อยการสอบก็เหมือนกับนายสิบอะค่ะ ก็คือจะมี2รอบเนาะ ก็คือสอบภาควิชาการกับสอบภาคร่างกายนะคะ ภาค ในการสอบรอบ2เนี่ยก็คือจะมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ มีการตรวจร่างกายสอบสัมภาษณ์นะคะ ท่วงทีวาจาต่างๆนะคะ รวมถึงทดสอบสุขภาพจิตด้วยเนาะ เรามาดูในส่วนของการสอบภาควิชาการนะคะ ว่ามีสอบวิชาอะไรบ้างเนาะ ก็จะมี 5 วิชานะคะ ถามว่า 5 วิชานี้เป็นวิชาที่เรียนในชั้นไหนนะคะ ก็คือนายร้อยเนี่ยเขาจะรับเด็กที่จบมัธยมศึกษาปีที่ 4 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่จะออกสอบก็จะเป็นเนื้อหาม.ต้นค่ะ ถึงม.4 นั่นเองนะ ก็จะมีคณิตวิทย์ภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็สังคมนะคะ จะเห็นว่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ บางคนสงสัย เอ้ยทำไมต้องมีกลุ่มทั่วไปกับกลุ่มเฉพาะเราจะเลือกกลุ่มไหนดีนะคะ ก็คือเรื่องกลุ่มเนี่ยน้องๆไม่ต้องไปกังวลเนาะ ก็ขอให้เราเนี่ยทำคะแนนให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ส่วนเรื่องว่าคะแนนของน้องเนี่ยจะตกอยู่ในกลุ่มทั่วไปหรือว่ากลุ่มเฉพาะ อันนี้ก็คือถ้าอันนี้มันแล้วแต่ค่ะ บางคนอาจจะตกอยู่ใน2กลุ่มก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะให้ถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยอยู่คะแนนเนี่ยถึงทั้งกลุ่มทั่วไปแล้วก็กลุ่มเฉพาะนะคะเขาก็จะให้เราเป็นคนเลือกว่าเราจะเลือกกลุ่มไหนเนาะ บางทีไอ้การสอบอะคะเหมือนกันเลยก็คือการทำข้อสอบจำนวนข้อสอบอะไรต่างๆเหมือนกันทุกอย่างนะคะเพียงแต่ว่าปีนี้เขาได้ปรับปรุงจะเอาคะแนนของเด็กอะค่ะมาเทียบว่าเด็กเนี่ยคะแนนตกอยู่ในกลุ่มทั่วไปไหมตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะไหมเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องซีเรียสเรื่องกลุ่มทั่วไปหรือว่ากลุ่มเฉพาะเนาะซึ่งความแตกต่าง ก็มีความคล้ายๆกันนะคะจะมีความแตกต่างก็อยู่ตรงที่ภาษาอังกฤษเนาะซึ่งเราจะเห็นว่ากลุ่มทั่วไปเนี่ยจะเน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษมากกว่ากลุ่ม กลุ่มเฉพาะนะคะจะเน้นในเรื่องภาษาอังกฤษมากกว่ากลุ่มทั่วไปนิดหน่อยนะคะส่วนคะแนนก็ตามนี้เลยนะก็วิชาคณิตศาสตร์เขาก็จะคิดทั้งกลุ่มทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็คือ200คะแนนเต็มเนาะวิทยาศาสตร์ก็200นะคะภาษาอังกฤษก็คือ150เนาะแต่ถ้า น้องจะตกในกลุ่มทั่วไปก็คือคะแนนเนี่ยจะต้อง มากกว่าร้อยละ30นะคะแล้วก็ถ้าน้องจะตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะเนี่ยก็คือมากกว่าร้อยละ40แต่ถ้าน้องทำคะแนนได้ดีมากกว่านี้ก็คืออาจจะตกอยู่ในทั้ง2กลุ่มก็ได้นะคะภาษาไทยก็ตามนี้เลยเนาะกลุ่มทั่วไปก็จะ คะแนนเขาก็จะคิดคะแนนที่60นะกลุ่มเฉพาะก็30เนาะสังคมก็ทั่วไปก็90นะคะกลุ่มเฉพาะก็45นะคะสรุปเลยไม่ต้องกังวลนะคะในการทดสอบของคณะกรรมการว่าเขาจะเอาคะแนนเรามาอยู่ในกลุ่มไหนนะคะสิ่งที่ต้องกังวลก็คือเราจะอ่านหนังสืออย่างไรเพื่อที่ให้คะแนนออกมาดีที่สุดก็พอนะคะ เนาะเข้าใจนะคะตรงนี้อ่ะต่อมานะคะเรามาดูเนื้อหาที่จะใช้ในการสอบกันบ้างนะก็วิชาคณิตศาสตร์เนาะอันนี้คือถ้าเป็นของการสอบนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยชอบตรงที่ว่าเขาบอกเนื้อหาขอบเขตได้ค่อนข้างชัดเจนนะถ้าเทียบกับการสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกอะค่ะซึ่งเขาจะบอกแค่สอบวิชาอะไรบ้างแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดแต่ในแต่ละเรื่องเหมือนนักเรียนเตรียมทหารนะคะอันนี้เขาบอกละเอียดมากเลยนะว่าเนี่ยคณิตศาสตร์นะจะ มีสอบในส่วนของครั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะในระดับม.ต้นนะคะอันนี้เขาบอกชัดเจนเนาะแล้วก็ม.4 นะคะเนื้อหาม.4 ก็จะมีเรื่องเซตตรรกศาสตร์จำนวนจริงต่างๆนะคะก็คือดังนี้เลยนะส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนที่แบบฟังพี่ไม่ทันนะคะอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์การเปิดรับสมัครของนักเรียนเตรียมทหารโรงเรียนพระจุลจอมเกล้านะคะหรือถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะจะเป็นไฟล์ PDF เนาะน้องๆสามารถเข้าไปดูได้นะไปอ่านรายละเอียดได้เนาะ ต่อมานะคะจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นวิชาย่อยอีกนะคะก็คือจะมีฟิสิกส์เนาะก็ มีฟิสิกส์นะคะในระดับชั้นม.4 เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำนะถ้าน้องคนไหนที่อยากจะเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเวลาขึ้นชั้นม.4 อะค่ะมันจะชั้นม.4 เขาจะมีให้เลือกหลายสายใช่ไหมสายศิลป์คำนวณวิทย์คณิตสายศิลป์ภาษาอย่างเงี้ยอยากให้น้องๆเนี่ยเลือกในส่วนของวิทย์คณิตนะคะถามว่าสายอื่นเขารับไหมก็รับแต่ว่าถ้าน้องๆเรียนสายอื่นเนี่ยเราจะต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าคนที่เรียนวิทย์คณิตเนาะเพราะว่าเนื้อหาพวกนี้มันจะอยู่ในส่วนของเด็กอยู่ในโปรแกรมในวิทย์คณิตนะคะพวกฟิสิกส์เคมีชีวะต่างๆนะคะที่เราจะใช้สอบกันเนาะก็มีวิชาฟิสิกส์เห็นไหมมีเคมีด้วยนะถ้าเป็นศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาพวกนี้เราอาจจะเจอหรืออาจจะเจอน้อยหรืออาจจะไม่เจอในวิชาพวกนี้นะคะ เคมีชีวะส่วนเนื้อหาก็ตามนี้เลยที่เขาบอกเนาะว่ามีสอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือในวิชาของโลกดาราศาสตร์และอวกาศเนาะอันนี้จะอยู่ในหมวดของวิชาวิทยาศาสตร์นะ ต่อมานะคะนอกจากสอบวิทย์ปุ๊บก็จะมีสอบสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมด้วยนะก็เนื้อหาที่ออกสอบก็ตามนี้เลยเนาะต่อมานะคะที่จะออกสอบก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะก็เป็นความรู้ม.ต้นกับม.4 เนาะแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษก็เหมือนกันก็จะเป็นความรู้ในเรื่องในม.ต้นนะคะคือม.1 ถึงม.3 แล้วก็ความรู้ตอนม.ปลายก็คือม.4 นั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการสอบรอบแรกเนาะก็สรุปก็คือมี5วิชาด้วยกันนะคะส่วนเนื้อหาขอบเขตก็ตามที่บอกไปนะคะต่อมานะคะถ้าเราผ่านใน รอบภาควิชาการแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกคะแนนเนาะว่าเราผ่านไม่ผ่านนะคะต่อมาเราถึงจะมาสอบในรอบที่2เขาก็จะบอกด้วยว่าเราเนี่ยตกอยู่ในกลุ่มไหนนะคะตกอยู่ในกลุ่มทั่วไปหรือว่าตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะนะคะถ้าสมมุติว่าเราตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะเนี่ยอันนี้หวานหมูละเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมมุติว่าคะแนนภาควิชาการของเรานะคะตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะนะคะการสอบรอบที่2เนี่ยเราจะง่ายละเพราะว่าการสอบรอบที่2หากภาควิชาการตกอยู่ในกลุ่มเฉพาะนะคะ ในส่วนของรอบที่2เนี่ยเขาจะไม่มีคะแนนให้แต่นะคะจะต้องผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดเนาะผิดจากถ้าสมมติว่า เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยตกอยู่ในกลุ่มทั่วไปนะคะเขาจะมีคะแนนให้แล้วก็จะนำคะแนนเนี่ยมาเรียงลำดับแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครตกอยู่ใน2กลุ่มก็อยากจะให้ทำคะแนนให้ดีที่สุดเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นตัวเลือกว่าเราเนี่ยจะเลือกในกลุ่มทั่วไปหรือว่ากลุ่มเฉพาะดีนะ การสอบรอบ2นะคะก็จะมีสอบพละตรวจร่างกายอย่างที่ว่าเนาะตรวจโรคต่างๆมีสอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบทางด้านสุขภาพจิตนะคะ มาดูการตรวจร่างกายนะคะ ว่าเขาจะตรวจอะไรบ้าง ก็ตรวจค่อนข้างละเอียดอยู่นะ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะนะคะ มีเอ็กซเรย์ปอดด้วย ทดสอบการได้ยิน ตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้า แล้วก็ตรวจตานะคะ ข้อนี้เนี่ยเรื่องของสายตาเนี่ยมีน้องหลายคนเข้ามาถามว่าผมสายตาสั้นสายตายาวสามารถเป็นทหารได้ไหมนะคะ จริงๆเขาจะมีเกณฑ์ของเขาอยู่นะ แต่ก็คนที่จะไปเป็นทหารนะคะ สายตาควรจะปกตินะ ไม่ควรสั้นเอียงหรือว่ายาวเกินที่เขากำหนดนะคะ ก็เขาจะมีการทดสอบเนาะ แล้วก็การที่จะทดสอบเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใส่แว่นนะคะ เขาให้ถอดแว่นเนาะในการทดสอบนะคะ อันนี้ก็คือตรวจร่างกายต่างๆ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะในการตรวจร่างกายนะ ก็คือไม่ควรรับประทานยาใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้หวัด แก้ไอยาหอบหืด ยาลดความอ้วนนะคะ เพราะอันนี้มันจะมีผลในการตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วก็ก่อนวันตรวจแล้วก็วันเช้าวันตรวจเนี่ยผู้สมัครไม่ควรรับประทานอาหารหรือยาประเภทที่กระตุ้นกำลังนะคะ เพราะอาจจะทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยหรือความดันผิดปกติได้นะคะ ก็คือจะทำให้ผลเลือดของเราหรือว่าความดันของเราเนี่ยผิดปกติไปจากเดิมได้เนาะ นะคะ แล้วก็ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์มาตรวจสายตานะคะ อย่างที่บอกว่าการตรวจสายตาก็คือจะต้องเป็นสายตาเพียวๆค่ะ ไม่ให้ใส่แว่นไม่ให้ใส่คอนแทคต่างๆนะคะ ส่วน ผลตรวจเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแพทย์ที่ตรวจเราในวันนั้นนะคะเนาะ การตรวจร่างกายไม่มีคะแนนนะคะ มีแค่ผ่านกับไม่ผ่าน2อย่างเนาะ พอตรวจร่างกายเสร็จก็จะมีการสอบสัมภาษณ์นะคะ สอบความเหมาะสมนะคะ ต่างๆแบบนี้ประมาณนี้เลยนะสัมภาษณ์เนาะก็การสอบสัมภาษณ์ก็มีแค่ผ่านกับไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ ซึ่งการที่จะไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยจะต้องสอบร่างกายเนาะจะมีทั้งหมด8สถานีด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่ดึงข้อวิ่งเก็บของลุกนั่งนะคะนั่งงอตัวยืนกระโดดไกลนะคะ วิ่ง50เมตร 1,000 เมตรนะคะว่ายน้ำ50เมตรเนาะ อันนี้เป็นตารางคะแนนที่น้องๆจะต้องทำให้ผ่านนะคะ ทั้ง2กลุ่มเลยที่เคยบอกไปก็คือกลุ่มทั่วไปแล้วก็กลุ่มเฉพาะเนี่ยถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยก็แม้แต่สถานีใดสถานีหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ อย่างสมมติว่าอุ้ยทำทุกสถานีได้เต็มหมด แต่มาตกว่ายน้ำอย่างเงี้ยน้องก็ไม่ผ่านนะคะ ต่อให้คะแนนข้อเขียนจะดีแค่ไหน แต่ถ้าสอบร่างกายไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดก็คือไม่ผ่านนะคะ อย่างดึงข้ออย่างเงี้ยคะแนนผ่านก็คือจะต้อง1ครั้งทั่ว1ครั้งขึ้นไปนะวิ่งเก็บของก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 12.40 วินาทีแบบนี้นะคะว่ายน้ำก็คือจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 80 วินาทีแบบนี้นะ ก็ลองไปดูรายละเอียดได้นะ อย่างที่บอกว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็อันนี้จะบอกข่าวดีสำหรับน้องๆใครที่จะสอบนักเรียนเตรียมทหารนะคะก็คือเขาจะมีการให้ทดสอบซ้ำด้วยนะคะเป็นไงล่ะดีไหมดีมากนะคะถ้าเป็นใน10เนี่ยก็คือตกก็คือตกไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยสอบไม่ผ่านเขาก็มี ให้สอบซ้ำได้อีก1รอบนะคะแต่ที่จะสอบซ้ำได้เนี่ยมันก็คือจะต้อง มีข้อที่ให้ต้องสอบซ้ำนะคะอย่างเช่นผู้ทดสอบปฏิบัติในท่าที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกในการดึงข้อนะคะและต่อเนื่องไปถึง3ครั้งนะแต่ละสถานีเนี่ยสามารถทดสอบซ้ำได้หมดเลยแต่เขาก็จะมีข้อกำหนดให้ว่าจะทดสอบซ้ำได้ในกรณีไหนบ้างนะคะอย่างเช่นกรณีลื่นเสียหลักอุบัติเหตุอย่างเงี้ยตอนวิ่งเก็บของแบบเนี้ยก็ทดสอบซ้ำได้นะคะแต่การทดสอบซ้ำจะทดสอบได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะไม่ใช่ว่า รอบแรกเราลื่นเกิดอุบัติเหตุรอบที่2เอาอีกแล้วลื่นอีกแล้วอย่างนี้เขาก็ไม่ให้ทดสอบอีกแล้วนะคะก็คือทดสอบซ้ำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะทุกสถานีเลยนะ ว่ายน้ำก็เหมือนกันนะคะวิ่งก็เหมือนกันเนาะอย่างว่ายน้ำอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าครั้งแรกที่แบบว่า เป็นตะคริวหรือสำลักน้ำอย่างเงี้ยเขาก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะในการทดสอบนะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะในสำหรับในเรื่องของถ้าอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยต้องสอบอะไรบ้างนะคะหลักๆก็จะมีสอบอะไรคะสอบภาควิชาการคือสอบข้อเขียนเนาะมีสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะคะมีตรวจร่างกายแล้วก็สอบเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตสอบสัมภาษณ์เป็นต้นนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆคนไหนนะที่อยากจะเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะคะก็ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันสอบภาควิชาการแล้วนะถ้าใครที่สมัครสอบทันก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะสู้ๆเนาะ ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย